เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คงจะไม่พ้นตลาดนัดใช่หรือเปล่าจ้าเพื่อนๆจ้า นี่จ้าวันนี้พรกมลพาเพื่อนๆมาเดินชมตลาดนัดหรือตลาดไนท์มาร์เก็ตหรือตลาดคลองถมนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดแถวใกล้ๆบ้านที่ พรกมลอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋ามาเดินเที่ยวตลาดไปด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ๋าว่าบรรยากาศในตลาดแห่งนี้มีสินค้าอะไรบ้างจ้าเพื่อนๆจ๋า ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือของสดนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมี นี่ค่ะเพื่อนๆดักแด้ก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนดักแด้ก็ถุงประมาณหกสิบบาทนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ๋านี่แหละค่ะถุงอย่างใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆหกสิบบาทน่าซื้อหรือเปล่าคะเพื่อนๆก็จะมีไข่มดแดงออกแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ผักหวานก็มีจ้าส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์พิเศษหน่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็จะมีขนมรังผึ้งโบราณนั่นเองจ้ะเจ้านี้เขาทำอร่อยมากนะคะเพื่อนๆค่ะเขาก็ใส่ถุงไว้ถุงละยี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะถัดมาก็จะเป็น ขนม เปียกปูนนั่นเองจ้าส่วนเปียกปูนก็น่าทานมากจ้าเพื่อนๆจ้าโรยด้วยมะพร้าว อ่อนข้างบนนั่นเองจ้าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะน่าทานหรือเปล่า วันนี้ที่ออกมาก็ มาหาอะไรรู้หรือเปล่าคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าพรกมลมาหาปลาร้าสับนั่นเองจ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าเดินผ่านมาไม่ แม่ค้าที่เคยขายปลาร้าสับวันนี้ไม่มาขายนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คงจะเดิน หาดูให้ทั่วนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าร้านไหนจะมีขายหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่ ยังไม่ปรุงซะมากกว่าจ้ะเพื่อนๆจ๋าส่วนอาหารที่ปรุงแล้วก็จะมีไม่กี่เจ้าเองจ้ะเพื่อนๆจ๋า บริเวณที่จัดตลาดคลองถมตรงนี้ก็ถ้าเป็นช่วงวันที่สี่ สิบ สี่หรือยี่สิบสี่ก็จะมีตลาด ตอนเช้าหรือเป็นตลาดนัดทุกวันที่สี่นั่นเองจ้ะก็จะกลางบริเวณตรงนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายอย่างมาขายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ้ะ เจอแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเจอแล้วจ้าปลาร้าสับที่พรกมลตามหาก็มีอยู่ร้านนี้นี่เองจ้าเพื่อนๆจ้าพรกมลก็ได้ปลาร้าสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านี่ค่ะเพื่อนๆจ้าเห็นอะไรหรือเปล่าจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะถุงละยี่สิบบาทถุงเบอร์เริ่มเลยจ้าเพื่อนๆหิ้วหนักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าราคาผักแถวบ้านเรายังถูกอยู่นั่นเองจ้าเพื่อนๆจ้า นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าบรรยากาศตลาดคลองถมแถวบ้านพรกมลก็จะมีสินค้าวางจำหน่ายประมาณนี้แหละจ้าเพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้พรกมลขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ